ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ สองร้อยยี่สิบ ในเวลาต่อมา หลังจากที่หลี่เสี่ยวโจผ่านเหตุการณ์พลิกผันมากมาย ในที่สุดเขาก็ค้นพบว่าธาตุของราชาแห่งออกเซอร์ ซึ่งควรจะอยู่ในร่างของหมาเทียน และถูกฉีดเข้าไปโดยตัวเขาเอง ได้เข้าสู่ร่างกายของเขาในบางจุดแล้ว และหลี่เสี่ยวโจยังค้นพบว่าธาตุของราชาแห่งออกเซอร์ และตัวอ่อนของเทพเจ้าแห่งออกเซอร์ในร่างกายของเขานั้นผสานเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อเขาค้นพบปรากฏการณ์นี้ หลี่เสี่ยวโจจึงริเริ่มเปิดใช้งานธาตุของราชาแห่งออกเซอร์ในร่างกายของเขา ต่อมาตัวอ่อนของเทพเจ้าในร่างกายของเขาก็เริ่มเติบโตอย่างรวดเร็ว จากนั้นรูปลักษณ์ของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก และการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่สามารถย้อนกลับได้ ใช่แล้ว เมื่อหลี่เสี่ยวโจทำการกลายพันธุ์ครั้งสุดท้ายเสร็จสิ้น เขาจะผสานเข้ากับร่างออกเซอร์อย่างสมบูรณ์ และเขาจะไม่สามารถเปลี่ยนกลับเป็นร่างมนุษย์ได้ เมื่อหลี่เสี่ยวโจทำการกลายพันธุ์ครั้งสุดท้าย เสร็จสิ้น แมลงต่างดาวยักษ์ในที่สุดก็เปิดตาในอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่ในวงโคจร ใกล้ดวงจันทร์เหนือดาวเคราะห์สีน้ำเงิน และแมลงตัวนี้คือตัวการที่ทำให้เกิดธาตุออกเซอร์บนดาวเคราะห์สีน้ำเงิน ซึ่งเป็นไทแรนโนซอรัสตัวฉกาจจากส่วนลึกของจักรวาล ใช่แล้วในประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์สีน้ำเงินนี้ การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์มีความเกี่ยวข้องกับดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่พุ่งชนดาวเคราะห์สีน้ำเงิน แต่คลื่นกระแทกหลังจากที่พุ่งชนดาวเคราะห์สีน้ำเงินไม่ใช่ตัวการที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ แต่ตัวการที่แท้จริงคือดาวเคราะห์สีน้ำเงินนั่นเอง เพราะในดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่พุ่งชนดาวเคราะห์สีน้ำเงินนั้น ไทแรนโนซอรัสตัวฉกาจตัวนี้ได้สร้างไข่จำนวนมาก และของเหลวที่ไหลออกมาจากไข่เหล่านี้คือธาตุออกเซอร์ดั้งเดิมที่สุด หลังจากที่ดาวเคราะห์สีน้ำเงินพุ่งชนดาวเคราะห์สีน้ำเงิน ธาตุออกเซอร์ดั้งเดิมเหล่านี้ก็แพร่กระจายไปทั่วดาวเคราะห์สีน้ำเงิน จากนั้นพวกมันก็เปลี่ยนไดโนเสาร์ทั้งหมดให้กลายเป็นออกเซอร์ไทแรนโนซอรัสโดยธรรมชาติ จุดประสงค์ของออกเซอร์ไทแรนโนซอรัสตัวฉกาจเหล่านี้คือการทำลายสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนดาวสีน้ำเงิน และเปลี่ยนดาวเคราะห์นี้ให้กลายเป็นบ้านในอุดมคติสำหรับไทแรนโนซอรัสตัวฉกาจ ในช่วงเวลาที่แผนการของออกเซอร์ไทแรนโนซอรัสอยู่ในช่วงวิกฤตที่สุดจิตสำนึกของบลูสตาร์หรือจิตสำนึกของเฮฟเวนลี่ดาวก็ตื่นขึ้น และในทันใดนั้นพลังธรรมชาติทั้งห้าก็ปรากฏขึ้นบนบลูสตาร์ เปลวไฟหลอมละลายคำราม พายุเฮอริเคนหน้าผาอันสมบูรณ์แบบ และสายฟ้า ต่อมาภายใต้การโจมตีร่วมกันของพลังธรรมชาติทั้งห้านี้ ไม่ว่าจะเป็นออกเซอร์เทอรันโนซอรัสหรือไดโนเสาร์ทั่วไปรวมถึงสิ่งมีชีวิตบลูสตาร์ส่วนใหญ่พวกมันก็ถูกพลังธรรมชาติทั้งห้านี้กวาดล้างไปหมด เมื่อออกเซอร์เทอรันโนซอรัสถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นอัลติเมทเทอรันโนซอรัสบนท้องฟ้าก็เข้าสู่สภาวะหลับใหลด้วยตัวเอง จากนั้นพลังธรรมชาติทั้งห้าบนบลูสตาร์ก็ค่อยๆกลับสู่ความสงบ ใช่เกราะสี่เฟสในปัจจุบันเป็นศูนย์รวมของจิตสำนึกแห่งพลังทั้งสี่ในห้าพลังธรรมชาติ และธาตุออกเซอร์ถูกค้นพบโดย ดวนมูกูแชงพ่อของลี่เซี่ยวโชและดวนมูยานในระหว่างการขุดค้นฟอสซิลไดโนเสาร์ ใช่การหายตัวไปอย่างกระทันหัน หรือการเสียชีวิตของดวนมู กูแชงนั้นเป็นเพราะเขาต่อต้านการสกัดธาตุออกเซอร์ของลี่เซียวโชและถูกส่งโดยอีกฝ่ายเพื่อฆ่าเขา สำหรับตัวอ่อนโอเชียนในร่างของลี่เซียวโชนั้นเป็นผลงานชิ้นเอกของเจ้าชายออกเซอร์ทั้งสองที่แอบซ่อนอยู่บนดาวเคราะห์สีน้ำเงิน ใช่พิธีบัพติศมาครั้งยิ่งใหญ่เมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อนไม่ได้กำจัดออกเซอร์ไทแรนโนซอรัสทั้งหมดจริงๆ ยังมีออกเซอร์ไทแรนโนซอรัสที่แข็งแกร่งที่สุดอีกสองตัวที่รอดชีวิตมาได้ แต่ทั้งหมดอยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัส และในมือของพวกเขามีหัวใจของสหายที่สามที่ยังไม่สูญเสียพลังชีวิตไปอย่างสมบูรณ์ ใช่แล้ว ตัวอ่อนของเทพเจ้าวัวในร่างของลีเสี่ยวโจฟักออกมาจากหัวใจของออกเซอร์ไทแรนโนซอรัสตัวนี้ และออกเซอร์ไทแรนโนซอรัสอีกสองตัว หลังจากการตกตะกอนมาเป็นเวลานาน ก็ได้ผสมเข้ากับมนุษย์อย่างสมบูรณ์แล้ว กล่าวอีกนัยหนึ่งเทพเจ้าวัวที่เรียกกันว่านั้น แท้จริงแล้วเป็นหนึ่งในสามเจ้าชายของออกเซอร์ และชื่อจริงของมันคือจางเป่าออกเซอร์ เมื่อหลี่เสี่ยวโจกลายพันธุ์สำเร็จอย่างสมบูรณ์ เขาก็กลายเป็นจางเป่าออกเซอร์อย่างสมบูรณ์ และจากนี้ไปร่างมนุษย์ของเขาจะไม่กลับมาอีก เพื่อรวบรวมพลังเพิ่มเติม จางเป่าออกเซอร์ จึงใช้เสาอากาศบนหัวของเขา เพื่อส่งข้อความถึงเจ้าชายออกเซอร์อีกสองคน เซนติพีซออกเซอร์ และออกเซอร์แบตบ้า พวกเขาไม่รู้ว่าเจ้าชายออกเซอร์ทั้งสองนี้รวมตัวกันจริงๆ และมนุษย์ที่พวกเขาแปลงร่างเป็นยังคงเป็นคู่รักในความเป็นจริง ตัวผู้เรียกว่าแลมด้าหรือเรียกอีกอย่างว่าเซนติพีซออกเซอร์ และตัวเมียเรียกว่าฟูไอหรือเรียกอีกอย่างว่าออกเซอร์แบตบ้า ที่รักในที่สุดซางเป่าก็ฟื้นคืนชีพอย่างสมบูรณ์แล้ว แลมด้าเต้นรำกับฟูไอในอ้อมแขนของเขา ซางเป่าไร้ประโยชน์ มันใช้เวลาหลายปีกว่าจะครอบครองร่างของมนุษย์คนนั้นได้หมด ฟูไอเต้นรำกับแลมด้า ที่รักคุณประเมินซางเป่าต่ำเกินไปไม่ได้ เขาแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเจ้าชายทั้งสามของเรา ถ้าไม่มีเขาเราอาจจะไม่รอดแลมดาปล่อยให้ฟูไอแสดงท่าโค้งเอวในมือของเขา แน่นอนฉันรู้และฉันยังจำได้ว่าฉันดึงเขาเข้าข้างทางและป้องกันพลังสายฟ้าที่แข็งแกร่งที่สุดให้เรา แต่ใครจะไปคิดล่ะ เขาสามารถเก็บหัวใจไว้กับตัวเองได้ภายใต้การโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้ ฟูไอรู้สึกสงสารเล็กน้อยเมื่อนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น โอเคที่รัก อย่าพูดเรื่องพวกนี้อีกนะ อย่าลืมว่าเราได้ล้างความทรงจำนี้จากตัวอ่อนที่เพิ่งเกิดใหม่ของซางเป่าแล้ว ดังนั้นจะไม่มีการทะเลาะวิวาทระหว่างเราสองคนกับเขา เราสามคนยังคงเป็นมือขวาของจักรพรรดิ หนอนรุนแรงขั้นสุดยอด แลมด้าส่งสัญญาณให้ฟูไอไม่ต้องพูดถึงอดีต หลังจากที่พวกเขาทั้งสองเต้นรำเสร็จ แลมด้าและฟูไอก็มุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่ซางเป่าออกเซอร์อยู่ ในทางกลับกันหลังจากที่บริษัทเทียนเทียนหาวปิดตัวลง ตำรวจเซี่ยงไฮ้ก็ค้นหาเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับออกเซอร์ในบริษัทนี้ด้วยความสิ้นหวัง หลังจากค้นหาพรมทั้งภายในและภายนอก พวกเขาได้รับข้อมูลเล็กน้อยที่ไม่สำคัญ ต่อมาเพื่อบังคับให้หมาเทียนและคนอื่นๆ ปรากฏตัวหมาหลิงหลิง จึงริเริ่มร่วมมือกับตำรวจชา และจัดฉากการถูกลักพาตัวใกล้กับอาคารโรงงานร้าง สำหรับซางเป่าออกเซอร์หมาเทียนไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจว่านี่จะเป็นกับดักหรือไม่ เขาพาหมาเทียนไปที่โรงงานร้างโดยตรง หลิงหลิงคุณโอเคไหมหมาเทียนเดินกระเพลกไปที่หน้าของหมาหลิงหลิง ใช่แล้วหมาเทียนที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้ว ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในมือของซางเป่าออกเซอร์ พ่อพวกเขารู้ทุกอย่างแล้ว แค่บอกรัฐบาลทุกอย่างก็พอหมาหลิงหลิงเกลี้ยกล่อมหมาเทียน ตอนนี้ฉันจะพูดอะไรได้อีกแม้แต่ฉันก็เป็นเพียงหุ่นเชิดของพวกเขา ฉันอาจไม่รู้ข้อมูลมากเท่าคุณก็ได้ ในเวลานี้หมาเทียนไม่มีความสง่างามเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เมื่อซางเป่าออกเซอร์ยืนยันว่านี่เป็นเพียงกับดัก เขาก็หันหลังแล้วจากไปอย่างเงียบๆ ส่วนเรื่องชีวิตหรือความตายของหมาเทียน เขาไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว